You go wrong.
Time goes by and I can't control.
จ้า อัน อบอกไก่ก้อยก็สุกแล้วนะจ้า เฮามาจัดใส่จานกันเลยจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้พาเข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้พาเฮ็ดเมนูลดความอ้วนนะจ้า <laughs> เฮ็ดไอ้อกไก่อบจ้า กินกับสลัดนะจ้า จ้า แล้วเฮามาเบิ่งส่วนผสมกันเลยจ้า ก็จะมีอกไก่ มีน้ำมันบักกอกจ้า มีไข่ มีเกลือ มีผงปาปริก้า แล้วก็มีคอร์นเฟลกนะจ้า จ้า ส่วนผสมเฮาก็มีแค่นี้อะจ้า เฮามาลงมือทำกันเลย เฮาก็จะมาหั่นไก่เป็นชิ้นนะจ้า ชิ้นประมาณนี้ แล้วก็จะมาใส่เกลือจ้ะ ปาปริก้า นี่น้ำมันบักกอก ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งอะจ้ะ จ้า แล้วเราก็จะหมักไว้ 15 นาทีนะจ้า แต่ว่าก้อยบ่มีเวลาก้อยก็เฮ็ดเลยจ้ะ บ่ได้หมัก จ้า แล้วเราก็จะมาทุบตัวคอร์นเฟลกกันนะจ้ะ จ้า ก็จะมาไข่จ้ะ ผสมน้ำนิดนึงจ้ะ มันแล้วลูก จ้า จะเอาตัวไก่นี่ชุบลงในไข่นะจ๊ะ มาชุบไอ้ในตัวคอร์นเฟลกนะจ๊ะ ใส่แทนเกล็ดขนมปังเนาะ Bare sæt dem på plads. Sæt dem på plads. จ้า เฮาก็จะได้ไก่ให้เฮาชุบเกล็ดคอร์นเฟลกแล้วเนาะจ้า เฮาก็จะเอาอบไฟ 175 องศา อบ 20 นาทีจ้า แล้วเฮามาเบิ่งกันตอนอบสุกแล้วจ้า จ้า ก็จะเอากันขนมปังโฮลวีตปิ้งกระทะนะจ้า จ้า อันอบอกไก่ก้อยก็สุกแล้วนะจ้า เฮามาจัดใส่จานกันเลยจ้า เฮามาจัดใส่จานกันจ้า อันนี้ก็เป็นสลัดที่ก้อยเฮ็ดไว้นะจ้า สลัดเฮาจะตามใจชอบเลยจ้า เฮากินมักกินใดก็ใส่อันนั้นนะจ้า นี่เป็นลูกเกดจ้ะ จ้ะ ก้อยก็เอาแค่สองชิ้นนะจ้ะ แล้วก็ขนมปังที่ก้อยปิ้งกระทะ จ้ะ เราจะมาเฮ็ดส่วนของน้ำสลัดจ้า ก้อยก็ใส่น้ำมันมะกอกนะจ้ะ นิดนึง น้ำผึ้งจ้า น้ำผึ้ง กับบักนาว เกลือนิดนึงจ้ะ จะคน จ้า แค่นี้ก็ได้แล้วน้ำสลัดก้อยเนาะ จ้ะ เราก็จะเอาเป็นใส่ข้าวโพดอีกหน้อย แล่น แล้วก็เอาน้ำนี่ราดเลยจ้ะ จ้า นี่ก็เสร็จแล้วเนาะ อันหน้าตาสลัดง่ายๆ ก้อยจ้า ก้อยก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า สวัสดีจ้า